สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชาอินฟินิตี้ วันนี้เรามาเสนอเมนูตับทอดกระเทียมนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็หั่นตับล้างทำความสะอาดให้หมดกลิ่นคาวเลยนะคะ เราหั่นแล้วเราล้างน้ำเกลือหรือว่าน้ำส้มสายชูไป1รอบก่อนนะคะ แล้วล้างรอบที่2เราก็ล้างด้วยแป้งมันสำปะหลังค่ะ ขยำขยำขยำแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าจน น้ำของที่ล้างเนี่ยค่ะใสขึ้นมาเลยนะคะ ความคาวพอเลือดเขาก็จะออกหมดค่ะ เวลาเรามาประกอบอาหารก็จะไม่มีกลิ่นคาวเลือดเลยนะคะ เราล้างจนน้ำใสเลยนะคะ เมนูตับทอดกระเทียมนะคะ เราก็จะหั่นชิ้นตับ ประมาณนึงนะคะ จะไม่เล็กเกินไปนะคะ แล้วก็มีความหนาสักประมาณ1เซนค่ะ เพราะว่าเวลาเรานำไปประกอบไปทอดเนี่ยค่ะ เขาก็จะหดตัวนะคะ พอเราล้างน้ำใสสะอาดดีแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ใส่ตะแกรงให้เขาสะเด็ดน้ำให้แห้งดีนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็พอสะเด็ดน้ำแห้งดีเนี่ย เราก็นำมาหมักกันค่ะ เครื่องหมักของเรานะคะ เราก็จะใส่สามเกลอค่ะ ประมาณ1ช้อนนะคะ พอดีเราทำเอาไว้เป็นก้อนๆค่ะ ก็ใส่ไปประมาณ2ก้อนนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ผงปรุงรส น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าผสมให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ค่ะ สักประมาณ 20 นาทีครึ่งชั่วโมงนะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมกระเทียม เจียวกระเทียมกันค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมแล้วก็ง่ายๆเลยนะคะ ทุบกระเทียม เอาเปลือกออกไปบ้างนะคะ แต่อาจจะไม่ต้องหมดก็ได้ค่ะ ทุบแล้วก็สับๆๆสักประมาณ1ช้อนค่ะ 1ช้อนแกงนะคะ แล้วก็ แล้วแต่เลยนะคะว่าใครชอบมากชอบน้อยแล้วก็เจียวให้พอเหลืองค่ะ ตอนเอาขึ้นเนี่ยอาจจะเหลืองไม่มากนะคะ แล้วเขาจะไปเหลืองเพิ่มขึ้นสุกเพิ่มขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็เอาตับที่เราหมักไว้ใส่ในกระทะน้ำมันเดิมเลยค่ะ ถ้าน้ำมันเยอะเกินไปเราก็เทน้ำมันออกให้เหลือนิดหน่อยพอนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเกลี่ยตับให้ทั่วนะคะ แล้วก็พักเขาไว้ไม่ต้องคนมากค่ะ แล้วก็กลับไปกลับมาจนเขาสุกดีนะคะ ความสุกก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ เพราะว่าถ้าสุกมากจนเกินไปเนี่ยตับเขาก็จะแข็งค่ะ ถ้าใครชอบนุ่มๆก็ดูความนุ่มแล้วก็ดูความสุกเอาที่ชอบได้เลยนะคะ ของตัวเองเนี่ยก็จะเอานุ่มนิดนึง แต่ก็จะเช็คสุกว่า ข้างในสุกดีหรือยังก็จะเอาขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็ใช้ช้อนใช้มีดค่ะ เฉือนดูนะคะว่าข้างในมีเลือดออกไหมสุกดีไหม อันนี้ต้องแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ถ้าว่าสุกเกินไปเนี่ยตับก็อาจจะมีความแข็งขึ้นมาค่ะ สุกได้ที่แล้วชิมรสชาติเป็นที่ถูกใจแล้วก็นำขึ้นจัดจานได้เลยนะคะ เทใส่จานเสร็จแล้วโรยกระเทียมค่ะ กระเทียมเจียวใหม่ๆหอมๆเลยนะคะ บิดพริกไทยเพิ่มความหอมอีกนิดหน่อย ตกแต่งด้วยใบผักชี เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตับทอดกระเทียมหอมๆรสชาติกลมกล่อมค่ะ ยังไงลองทำกันดูนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ ตับอุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุมากมายที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมีคุณค่าทางโภชนาการ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเรานะคะ เมนูง่ายๆ ลองทำกันดูนะคะ รับรองอร่อยมากๆค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ